เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องหน่วยนี้ น้อยๆกำลังดี อืม สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับกินกับเปรม Channel นะครับผม มาพี่น้องวันนี้ผมสิพามากิน ตำกุ้งใส่ขนมจีนครับ ตำกุ้งสดใส่ขนมจีนแล้วก็ ปลาหมึกปลาหมึกหนวดปลาหมึกหนวดนี่นี่ หนวดปลาหมึกใหญ่อยู่เด้ ผมไปซื้อมาบางขุนเทียน ทูนพระรามสองครับผม หม่องที่เคยไปตกปลาผมขี่ไปซื้อมาบางแรงนี่ ผักแก้วเฮาก็สิมีอัน นี่ผมได้ หมากมะระพร้อมมะระน้อยกำลังงามเลย บักแตงกวาแล้วก็ใบแขวเลื่อยแล้วก็ผักสลัดครับมะระนี่ผม เคยกินอยู่เทื่อนึงอยู่ห้องพี่สาว แล้วก็บ่บ่ค่อยได้กินครับบ่ มันขมนะผมก็บ่ค่อยมักดอกแต่ว่าก็สิลองกินกับแกล้ม นี่ตำข้าวปุ้นเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ลุยมาเดี๋ยวซิมเบิ่งกุ้งตำเองเด้อนี่ น้ำปลาร้าที่อยู่ข้างล่าง ตำกุ้งใส่ขนมจีนโหสดๆเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม โอ้ เส้นดูดไปแล้วนี่ เส้นดูดน้ำมาแล้วผมว่า อืม อื้อหือ เผ็ดกำลังดี ผมบ่เอาเผ็ดหลายมื้อนี้ ลดกินบ่ได้ครับ อืม อื้อหือ อืม โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง ขมขมหวานหวาน ขมขมหวานหวานๆไหม <laughs> มา อืม สวัสดีวันแรงงานเด้อพี่น้อง อืม อื้อหือ กุ้งนี่ ครึ่งโลครับ แต่ว่าตำให้กับคุณแป้งเพิ่นกินพร้อม อืม สดแฮง ไปซื้อมานี่แบบว่า ให้เขาเจ้าตักให้ในถังเลย มันแล่นเลยแหละ อืม เห็นบ่ อืม อืม สดกำลังดีครับ อืม มะระนี่ก็ขมๆ หวานๆ บ่แก่ อืม อืม ใส่ช้อนบ่ถนัดนะพี่น้อง มือเลยได้บัดนี้ครับ นี่สองตัวเลย จั่งใด จ้ำน้ำปลาร้าพี่น้อง อืมหลุดมือบ่เนาะ อืม อื้อหือ สุดยอด อืมคุยเลย ยุ่มคือจั่งตำบักหุ่งนี่ล่ะ นี่ อื้อหือ อืม เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องหน่วยนี้ น้อยๆ กำลังดี อืม อืม กุ้งสดแห้ง สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โอ้ ผักเหี่ยแล้วนะ อืม บ่มีน้ำเก๊กฮวยเด้อมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานหนักครับผม มื้อวานนี่ อืม มื้อวานก่อนวันแรงงานเนาะ ก็เติบหนึ่งแล้วครับ นี่บีบออก นี่ เด้งๆเลยพี่น้อง อืม อืมหวาน กุ้งมันสดมันหวานครับ ถ้าตำบ่เผ็ด มันสิแซ่บกำลังดีพี่น้อง ตำเผ็ดหลายนี่โอ้กินบ่ได้ อื้อหือ อืม น้อยๆ อื้อหือ อืม ผมว่ามันก็เข้ากันเดะ กรอบ มันขมแต่ว่า กินไปกินมามันขมสิออกแนวหวานๆนะครับ เพราะว่ามันมันน่าสิบ่ทันได้แก่ ถ้ามันแก่กว่านี้มันอาจสิขมแบบว่า ขมจนกินบ่ได้อะ สำหรับผมก็พอกินได้เพราะว่าผมบ่ค่อยมักกินปานใด ลองเบิ่งลองเบิ่ง เส้นพี่น้อง อืม อืม เมนูวันนี้ถือว่าผ่าน <coughs> เผ็ดกำลังดี เบิดหลายหน่วยเลยพี่น้องมะระเนี่ย ซื้อว่ามันหาหกหน่วยหรอปะ อืม จานปักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อืม เหลือหลายอยู่พี่น้อง ถ้ากินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ อืม มา มาพี่น้อง คำสุดท้าย ผมกินบ่เบิดดอกครับ <laughs> มาลุย อื้อหือ เงินบอกสองตัวแล้ว อืม อืม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเหลือไว้ให้คุณแป้งกิน แต่ว่าก็แบ่งไปละน้อยนึง แต่ว่าผมกินบ่เบิดดอกครับ <coughs> จะได้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ กดไลค์กด Subscribe ให้กินกับเปรม Channel ด้วยครับ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าผมสิกินอิหยังหรือว่าสิพาไปเที่ยวไสนี่มาฝากส่ำนี้ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม